ก่อนอื่น ข้าขอแนะนำให้เจ้าได้รู้ถึงการกระทำนี้ แดนลับที่เรากำลังพูดถึงคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยโอกาส อย่างไรก็ตาม ในฐานะผู้เยี่ยมยุทธ พวกเจ้าทุกคนย่อมรู้ดีว่าโอกาสมักมาพร้อมวิกฤตเสมอ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ วิกฤตก็ยิ่งใหญ่ตามไปด้วย ครั้งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น เมื่อพวกเจ้าเข้าไปในแดนลับ ชีวิตของพวกเจ้าจะตกอยู่ในอันตราย
ใช่ โอกาสมักจะอยู่ท่ามกลางวิกฤตเสมอ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ วิกฤตก็ยิ่งใหญ่ตามไปด้วย
ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ใช่แค่จักรวรรดิเทียนฉือเท่านั้นที่จะเข้าสู่แดนลับนี้ ในอาณาบริเวณอันกว้างใหญ่ของเขตแห้งแล้ง มีกองกำลังที่น่าสะพรึงกลัวรวมทั้งสิ้น 42 แห่ง ซึ่งเทียบเท่ากับความแข็งแกร่งของจักรวรรดิระดับกลาง จักรวรรดิและกองกำลังจำนวนมากจะส่งยอดฝีมือเข้าไปในแดนลับนี้ พวกเจ้าลองจินตนาการดูว่าจะมีผู้แข็งแกร่งมากมายเพียงใดที่จะมาถึงในเวลานั้น
ทุกกองกำลังจะไม่ยอมละทิ้งโอกาสนี้ พวกเขาก็ต้องการเข้าสู่แดนลับเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ โอกาสนี้จึงเต็มไปด้วยวิกฤต
ยอดฝีมือรุ่นเยาว์ทุกคนคือทรัพย์สินของจักรวรรดิ เพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่ไม่จำเป็น จักรวรรดิจึงตัดสินใจส่งคนเข้าสู่แดนลับเพียง 8 คนเท่านั้น โอกาสและวิกฤตที่คนทั้ง 8 คนนี้จะเผชิญในภายหลังขึ้นอยู่กับโชคชะตาของแต่ละคน ดังนั้น ข้าจึงเสนอให้ยอดฝีมือรุ่นเยาว์ที่อยู่ในขั้นที่ 7 ของขอบเขตลมปราณยุทธหรือต่ำกว่านั้น พวกเจ้าควรจะปล่อยโอกาสนี้ไป ผู้ที่เข้าสู่แดนลับล้วนแข็งแกร่งมาก และมันอันตรายเกินไปสำหรับพวกเจ้าที่จะเข้าไป มันไม่คุ้มค่าสำหรับพวกเจ้าที่มีอนาคตที่สดใสและจะได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตยุทธสวรรค์ในอนาคต
ยอมแพ้
โถเอ้ย ในสถานการณ์เช่นนี้ ต้องมีคนเก่งมากมายเข้าสู่แดนลับแน่ๆ ข้ากลัวว่าข้าจะถูกฆ่าทันทีที่เข้าไปในแดนลับไม่ต้องพูดถึงเรื่องการได้สมบัติเลย แน่นอนว่าจักรวรรดิจะไม่ขัดขวางผู้ที่มีความกล้าหาญ หากใครต้องการลองจริงๆ จักรวรรดิก็จะให้โอกาสนั้นแก่เจ้าด้วย ตอนนี้ใครก็ตามที่ลงทะเบียนและต้องการเข้าสู่แดนลับสามารถมาที่พื้นที่เปิดโล่งข้างหน้าข้าได้
ข้าต้องการเข้าสู่แดนลับ ข้าด้วย
ข้า
ไม่มีใครที่ต่ำกว่าขั้นที่7ของขอบเขตลมปราณยุทธมาที่นี่ ดูเหมือนว่าทุกคนจะเข้าใจประเด็นหลังจากได้ยินคำพูดของชายชรา พวกที่การบ่มเพาะต่ำกว่าขั้นที่7ของขอบเขตลมปราณยุทธนั้นกำลังรนหาที่ตายหากพวกเขาเข้าสู่แดนลับ มีผู้เยี่ยมยุทธขั้นที่ 9 ของขอบเขตลมปราณยุทธมากกว่า 1,000 คนอยู่ที่นี่ ช่างเป็นตัวเลขที่น่าสะพรึงกลัว สมกับเป็นจักรวรรดิระดับกลาง
ข้าจะเข้าสู่แดนลับกับเทียนฉือเสวียและแต่งงานกับนาง
เจ้านี่ดึงดันที่จะแต่งงานกับเทียนฉือเสวีย ข้าต้องเข้าไปในแดนลับด้วยเหมือนกัน วังของจักรพรรดิเต็มไปด้วยโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่วิกฤตก็ไม่สามารถสั่นคลอนความมุ่งมั่นของข้าได้ ข้าต้องการความแข็งแกร่งอย่างยิ่งเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น ข้าต้องการกำจัดพวกที่เหยียดหยามจันทราเหมันและทำลายเพื่อนและครอบครัวของข้าตามอำเภอใจ รวมถึงกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาด้วย ตอนนี้ข้ายังไม่แข็งแกร่งพอ ข้าต้องบรรลุถึงขอบเขตผู้ได้รับการเคารพเป็นอย่างน้อยเพื่อจะทำเช่นนั้นได้ เนื่องจากวังศักดิ์สิทธิ์มีขอบเขตผู้ได้รับการเคารพ ตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์และวังมังกรทะเลบุรพาก็มีเช่นกัน
ท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีทุกท่าน โปรดมองดูทะเลสาบสวรรค์ที่อยู่ข้างหลังข้า นี่คือการทดสอบแรก หลังจากที่ข้าประกาศเริ่ม ทุกคนจะมุ่งหน้าไปยังทะเลสาบสวรรค์100 คนแรกที่ไปถึงที่นั่นจะสามารถผ่านไปสู่การทดสอบรอบต่อไปได้
นี่เป็นวิธีการคัดออกที่รวดเร็วจริงๆ และเพื่อกำจัดคนบางคนที่แข็งแกร่งจะมีจุดยืนที่อ่อนแอ ในรอบนี้จะรับเพียง100คนเท่านั้น
ทุกคน เตรียมตัว มาเริ่มกันเลย
พันเงา
ข้าต้องได้โควต้า หิมะเยือกแข็ง หวงฟูฉง เจ้ามันเล่นสกปรก เทียนจือเสวียเป็นของข้า พวกเจ้าอย่ามาแย่งนางไปจากข้า
น้อย วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ